เฮ้ยทุกคนเหมือนจะเรียกผมลงไปด้วยนะ มีอะไรอ่ะ
มา
เฮ้ยทุกคน ผู้หญิงเรียกนะทุกคน
ลงมาคุยกันข้างล่าง
ตื่นเต้นมากเลยผู้หญิงเรียกนะ
กูจะพาไปดูบ้านไปเปล่า
จะพาไปดูบ้านด้วยนะทุกคนนะ เอาไงดีทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มานอนห้างนะทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยนะ วันนี้ผมก็ได้เปียกหมดแล้วนะทุกคนนะ ข้างบนนี้เปียกแฉะ หลังคาตรงนี้มันไม่กันฝนอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืนนี้ผมจะนอนยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะซ่อมหลังคาตรงนี้กันก่อนนะ ว่าจะมาซ่อมหลังคาแต่ว่า เราก็ไม่ได้เอาของมาเลยนะวันนี้เดี๋ยวจะหลบฝนได้นะ โอ้ย ฝนตกหนักมากเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ เราก็มาอาศัยอยู่บนห้างคนเดียวอีกเช่นเคยนะทุกคนนี่ก็ต้นไม้ต้องหักออกนะทุกคน เพราะว่ามันงอกขึ้นมาบนห้างหมดแล้ว วันนี้ได้ลำบากสมใจยากแน่นะทุกคนนะคืนนี้ บรรยากาศข้างล่างนะทุกคน จากตรงนี้ก็สูงอยู่นะ เราก่อไฟไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ เราต้องทนกับยุง แล้วก็ทนหนาวด้วยนะทุกคน แต่ผมก็พกผ้าห่มมาด้วยวันนี้ ผมก็ได้ซ่อมกล้องไป เอ้ย ไม่ใช่ซ่อมกล้อง ซ่อมหลังคาไปได้พอสมควรนะทุกคน แต่ว่าก็พอที่จะบังฝนได้อยู่ คืนนี้ก็พอนอนได้อยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้คือตัวผมก็ได้เปียกมากแล้ว ตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เลยนะทุกคนนะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ทุกคน เจอใครก็ไม่รู้ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครวะ ใครครับ ไม่รู้ว่าใครนะทุกคน ฮัลโหล ใครครับ คนเป็นผู้หญิงนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน หน้าขาวจั๊วเลย ใครวะ เป็นชาวบ้านหลงป่ามาหรือเปล่าวะเนี่ย ฝนก็ตกนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะ มีอะไรให้ช่วยปะครับ ไม่พูดไม่ตอบเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ย นิ่งไปเลย เฮ้ยยุงก็เยอะ มีอะไรให้ช่วยป่ะครับ เฮ้ย เฮ้ยเป็นผู้หญิงสวยด้วยนะทุกคน น่าช่วยเหลือมากเลย มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย
มีผ้าห่มไหม
อะไรนะครับ
มีผ้าห่มไหมคะ หนาว
เอาผ้าห่มเหรอครับ นี่เข้ามาข้างในได้ไงเนี่ย
บ้านอยู่แถวนี้อะค่ะ
<laughs> บ้านอยู่แถวป่าเหรอ ใช่คนปะครับเนี่ย เฮ้ยทุกคนเป็นผู้หญิงนะน่าสงสารมาก เราต้องรีบช่วยนะทุกคนเป็นผู้หญิง
มีผ้าห่มไหมคะ
เราต้องมีน้ำใจให้กับผู้หญิงนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมเอาผ้าห่มให้ครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราก็มีผ้าห่มอยู่ผืนเดียวด้วยนะทุกคน แต่เป็นผู้หญิงนะทุกคนเราต้องช่วยนะ อ่ะนี่ครับผ้าห่มครับ เรามีผ้าห่มผืนเดียวนะทุกคน แต่ว่าเราเจอผู้หญิงเราก็ต้องช่วยเหลือนะ แล้วเข้ามาคนเดียวได้ไงครับเนี่ย
คนทาง
เป็นผู้หญิงหลงทางนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือเปล่านะ โอ้ยทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากแล้วนะ แต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ไปไหนเลยนะ น่าสงสารมากเลยนะ จากข้างบนนี้คือสูงมากเลยนะทุกคน
อยู่ด้วยคนได้ไหม
อะไรนะ
ขออยู่ด้วยคนได้ไหม
เหมือนจะขออยู่ด้วยนะทุกคน แล้วฝนก็ตกด้วย ผมก็มีที่กำบังอยู่แค่นี้นะ อยู่ได้ครับ อยู่ใต้ห้างเลยครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงสวยอยู่ข้างล่างคนเดียวนะทุกคน น่าเป็นห่วงมากเลย หนาวเปล่า
หนาวค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนนะ ฝนตกแรงมาก เฮ้ย ไปไหนของเขา เธอจะไปไหน มาอยู่ข้างล่างห้างนี่ก่อน น่าสงสารนะทุกคน ไม่รู้ว่าหลงมาจากไหนเหมือนกัน แต่ก็อันตรายนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเสือสมิงแปลงกายมานี่ งานเข้าเลยนะ มองผมใหญ่เลยนะ นี่เธอใช่คนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิ ถ้าไม่ใช่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรอ
เฮ้ย
หิวก็หิวเนี่ย มีอะไรกินไหม
น่าสงสารนะทุกคน ผมกินไปหมดแล้วอะดิ โทษที น่าสงสารนะทุกคน เหมือนจะหิวด้วยนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้กินเสบียงไปหมดแล้ว ก็ไม่คิดว่าจะเจอผู้หญิงอยู่ข้างในนี้ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกมาก หนักมากเลยนะทุกคนนะ เหมือนจะเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย ขาวจั๊วเลยนะทุกคน น่าสงสารจริงๆเลยนะ เจอคนขาวทีไรน่าสงสารทุกทีเลยนะทุกคน เฮ้ยทุกคนเหมือนจะเรียกผมลงไปด้วยนะ มีอะไรอ่ะ
มา
เฮ้ยทุกคน ผู้หญิงเรียกนะทุกคน
ลงมาคุยกันข้างล่าง
ตื่นเต้นมากเลยผู้หญิงเรียกนะ
กูจะพาไปดูบ้านไปเปล่า
จะพาไปดูบ้านด้วยนะทุกคนนะ เอาไงดีทุกคน ไม่ใช่ว่าสมิงนะ ถ้าสมิงนี่แย่เลยนะ ฝนก็ตกด้วยนะทุกคน หรือว่าเราจะไปดูบ้านน้องเขาดี อยากไปก็อยากไปนะทุกคน แต่กลัวก็กลัว หรือจะไปดูวะ หรือจะทนเปียกอยู่งี้วะ ถ้าเป็นสมิงขึ้นมานี่ซวยเลยนะเนี่ย ทำไงดีทุกคน เขาชวนไปบ้าน ทำไงดี เป็นไรอ่ะ คันเหรอ ผมว่าน่าจะยุงกัดนะทุกคน อ้าวไม่หนาวแล้วเหรอ ยืนเฉยเลยนะทุกคน ว่าเริ่ม อาการเริ่มแปลกๆแล้วนะ นี่ต้องการอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย แปลกๆนะ ฝนก็ไม่หยุดตกเลยนะทุกคน นี่ ก็ อยู่กับผม2 ต่อ 2แล้วนะทุกคน
ไปพักอยู่ที่บ้านไหมฝนตกนะ
บ้านอยู่ไกลเปล่าอ่ะ
ไม่ไกลแค่นี้เอง
เดี๋ยวถ้าไปอยู่ที่บ้านจะทำอะไรเราหรือเปล่า อุ้ยผมว่าแปลกๆแล้วนะ ไม่น่าใช่แล้ว เฮ้ยทุกคนเรามีไฟแช็กมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองให้เขาจุดไฟแช็กดูนะ นี่นะทุกคน ผมมีไฟแช็กมานะ เธอ เธอ จุดไฟแช็กให้เราดูหน่อยดิ ว่าเป็นคนจริงหรือเปล่า ถ้าจุดติดเดี๋ยวเราจะตามไปบ้านเธอนะ เอ้า นี่นะทุกคนนะผมโยนไฟแช็กให้เขาแล้วนะ เฮ้ยทำไมได้ไฟแช็กว่าอาการแปลกๆไปเลยวะ จุดให้ดูหน่อย งานเข้าแล้วตัวไม่ใช่คน งานเข้าแล้ว คุยอยู่กับอะไรวะเนี่ย จุดให้ดูหน่อยดิ มึงไม่ใช่คนใช่ไหม นั่น ไม่ใช่ชนไม่ใช่คนแน่นอนทุกคนโหลิ้นพันหมดแล้ว เริ่มเสียวแล้วนะทุกคนนะ มึงไปเลยนะถ้ามึงไม่ใช่คนมึงไปเลยนะ เกือบแล้วนะทุกคนเกือบโดนผู้หญิงลอกแล้ว กูไม่อยากทำร้ายมึงนะมึงไปเลย ไป
กูไม่ไป
ผมว่าแล้วทุกคนไม่ใช่คนจริงด้วย เสียงเปลี่ยนไปเลยนะ
กูจะกินมึง
มึงกินกูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูเนี่ยจะกินมึง มาในรูปแบบผู้หญิงสวยๆอย่างนี้ผมไม่กลัวเลยนะ
กูจะกินมึง
เดี๋ยวมึงจะโดนกูกินด้วยนะทุกคน
กูจะกินไส้
กูไม่มีไส้
ลงมา
มึงกินกูไม่ได้หรอกเดี๋ยวกูเนี่ยแหละจะลงไปกินมึงเดี๋ยวก่อน
แน่จริงก็ลงมา
มีท้าทายด้วยนะทุกคนนะ นี่ถ้า ไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงนี่ผมลงไปเตะเลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ นี่ไม่ติดว่าเป็นผู้หญิงนี่ผมลงไปเตะแล้วนะทุกคน มันไม่ใช่คนนะ เฮ้ยเฮ้ยมันขยมห้างว่ะ
เอากลับไป
เกือบไปแล้วนะทุกคน เกือบโดนผู้หญิงหลอกให้ลงไปจากห้างแล้วนะ เมื่อกี้เกือบเชื่อแล้วนะ แล้วมาแบบสวยๆอย่างนี้
นิ้ว
มันไม่ยอมไปนะทุกคน ไม่รู้จะทำไงดี ดูดิว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน มึงไปเลยนะ มึงไปเลยนะ
กูจะไปตามพวกกูมากินมึง
มันมีผัวด้วยนะทุกคน หรือว่ามันจะเป็นเมียสมิงวะ เฮ้ย กูว่าใช่แน่เลย เกือบไปแล้ว แล้วมาแบบสวยๆอย่างนี้ ดูดิว่าใครจะกินใครกันแน่ หายเข้าไปในป่าแล้วนะทุกคน